ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นจะพามาทำพานาคอตต้าสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะอันดับแรกนะคะ นุ่นก็จะใช้เจลาตินผงนะคะ เอาใส่ลงไปในน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วนุ่นก็จะใส่เจลาตินไปประมาณ 2 ช้อนครึ่งนะคะ อันนี้เป็นช้อนชานะคะ อันนี้ช้อนครึ่งแล้วนะ แล้วก็ เดี๋ยวจะใส่อีกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ปล่อยให้เขาอิ่มตัวก่อนนะคะ แช่น้ำไว้ก่อน สักประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ค่ะต่อมานะคะ นุ่นก็จะใช้วิปปิ้งครีมนะคะ ประมาณ 500 ml นะคะ 500 ml เสร็จแล้วนะคะ นุ่นก็จะตั้งไฟนะคะ ไฟประมาณกลางๆเนาะ ไม่ต้องไฟแดงก็ได้นะคะ ไฟกลางๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นุ่นก็จะใส่น้ำตาลไปนะคะ ค่ะนุ่นก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ประมาณ 70 กรัมนะคะ ลงไป แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ กลิ่นวานิลา สัก 2-3 หยดก็ได้นะคะ หรือถ้าใครชอบก็ใส่เยอะๆก็ได้นะ แล้วก็คนให้เขาละลายค่ะ เราต้มแค่พอให้น้ำตาลละลายอะนะคะ ให้น้ำตาลแบบละลายให้หมดแค่นั้นพอนะคะ เนี่ยอย่างนี้ไม่มีน้ำตาลแล้วนะคะ เห็นไหม โอเค เราก็ ปิดไฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นุ่นก็ยกออกจากเตาก่อนนะคะ แล้วนุ่นก็จะมาใส่เจลาตินที่เราทำไว้นะคะ เนี่ยนะคะ ที่เราใส่น้ำไว้เมื่อกี้นะคะ เราก็ เอาใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนให้เจลาตินละลายนะคะ เขาจะมีความอุ่นๆอยู่แล้ว เดี๋ยวเจลาตินเขาจะละลายนะคะ ค่ะ นุ่นก็จะใช้เป็นแก้วแบบนี้นะ แก้วสั้นๆ แก้วใสแบบนี้นะคะ ก็จะดูสวยงามนิดนึงนะคะ เราก็ เทเจลาตินที่เรา ทำไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปนะคะ ก็เทเบาๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขา เปื้อนข้างๆแก้วก็จะไม่สวยนะคะ โอเค ก็ได้ประมาณ3แก้วพอดีเนาะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นุ่นจะเอาไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ ประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ จนเขาเซ็ตตัวแข็งดีแล้วนะคะ ถึงจะเอาออกมาตกแต่งนะคะ ค่ะ เรามาดูวิธีการทำตัวซอสนะคะ นุ่นก็ใช้สตรอเบอรี่นะคะ นุ่นใช้ประมาณ 6 ลูกนะคะ เป็นลูกใหญ่นิดนึงนะ ถ้าใครมีลูกเล็กก็ใช้เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมาปั่นนะคะ ค่ะ ก็ได้น้ำซอสแล้วนะคะ อันนี้นุ่นจะไม่กรองนะ ถ้าใครชอบแบบไม่ชอบกินเนื้อมันนะคะ ก็กรองออกแล้วก็เอาแต่น้ำใส่ก็ได้นะคะ อันนี้นุ่นจะใส่ทั้งเนื้อเลยนะ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ มันจะหวานอยู่แล้วนะคะ อันนี้ ถ้าสตรอเบอรี่นะคะ ลองชิมดูนะคะ ถ้ามันไม่หวานก็ เอาไปตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วก็รอให้เย็นนะคะ แล้วค่อยเอาไปใส่นะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวครีมของเรานะคะ พานาคอตต้านะคะ ก็เซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะใส่ซอสสตรอเบอรี่ที่เราทำไว้นะคะ ลงไปตรงหน้าเขานะคะ ให้ครบทั้ง3แก้วเลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนุ่นก็จะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่นะคะทำเป็นรูปดอกไม้นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นสตรอเบอรี่เป็นลูกๆก็ได้นะคะ หรือว่าตามใจชอบของ ตามใจ คนทานเลยนะคะ ว่าชอบตกแต่งยังไงก็จัดไปเลยนะคะ ค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะพานาคอตต้าของเรานะคะสตรอเบอรี่นะคะ ก็หน้าตาแบบนี้นะคะออกมาลองไปทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะคะ สำหรับคลิปนี้นุ่นก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ